ดีอะเออดีอะกูจะไปดีอะ เกิดยังอะ
กันละกันละ
น้อง
<laughs> มาว่ะ เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
sniper ระวัง
เอาตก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  <laughs> เฮ้ย
อู้
ตาย
เอ้ามาซ้ายเหี้ยเฮ้ย
M1 กันเลนยิงเป็นระเบิดได้ด้วยเหรอ เหี้ย
มีดิ ก็ถึงบอกอะทำไมมึงเอามีดไปปืนมาไม่เป็นไรกูก็เอามาเล่นแล้วมันยังอยู่นะนัน เร็วหลังหินเนี่ยหลังหินเจอเลยปืนพก ขวาซ้ายซ้ายซ้าย
เอาดิ โอเค
นั่นแหละสวย
กูช่วยกูช่วยกูช่วย
กูขับวนมัน กูขับวนมันสองรอบเมื่อกี้
<laughs> กูไม่รู้กูนึกว่าแบบอยู่ไกลๆ
รถกู รถกู
ไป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 
คันนั่งดีคนอะคันนั้น
นั่งในคนเดียว
โอเค
ขึ้นมาน้อง
เฮ้ยมันมีรถ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยมันมีรถอันนี้ด้วยเหรอวะ
โอ้ย
ขึ้นมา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 
ไอ้เหี้ย นี่กูเพิ่งเคยเห็นคนขับรถไอ้เหี้ยนี่เลย
<laughs> พี่ฮะพี่ฮะพี่ฮะไปเลยฮะ
ไม่เคยเห็นเลย กับเบาะ
ไม่ตกตก
โอ้ไอ้เหี้ยหล่นโอ้
ตกโดนเลย
ไปไม่ได้ได้ส่วนมากได้แค่คนสองคนไอ้เหี้ย
มัน
เฮีย
ช่างมันถึงแล้ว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 ไอ้เหี้ยกูมีรถส่วนตัวว่ะเหี้ย
เกาะกันกี่คนน่ะ
เวลา
เออเอาดิเราสู้กูแม่
เฮ้ยรถถังเต็มเลย
เปิดจุดเลย
เหี้ย
เปิดจุดเลยไหนไม่อยู่ไหนวะ
อะไร
อยู่ไกลดิ
หน้าเรา
ไกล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 
ยิงไม่ได้เนี่ยไกลเกิน
เฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวกูล่อเป้าให้
sniper เหรอ
อะไรอะไร ด้านหน้า
snipe snipe snipe
โอ้ โอ้
โอ้ยแม่งสองแม่งสองไอ้เหี้ย
ไอ้เปม
มาแล้วข้างหลัง
มี sniper อยู่
เอ็มน็อก ชุบไม่ได้ว่ะทนายแม่งโอ้ยเหี้ยแม่งเล็งกู
เลย ได้อยู่นะ
กูได้กูได้กูได้
ถ้าชุบก็ช่วยได้อยู่นะม
ลอังชุบดู
นใต้เนินอ่ะมันใต้เนินได้อยู่
กูได้ได้กูได้กูได้กูได้
เฮ้ยอีโดนว่ะต้องกลับอีแล้วไปเร็วเพื่อน
มันยิงโดนเหรอวะตรงนั้น ทนายแม่ง
เฮีย
โอ้ย
อีโดนแล้ว
ไปด้วย ไม่รู้ใครอะไปด้วย
ขึ้นมา ทางเน้นได้สี่คนขึ้นมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าวว้าว
ที่แบกกูเป็นหนึ่งคนหนึ่งแล้ว
นั้นเร็ว sniper มันอยู่ข้างหลังเราไอ้เหี้ย
ตามอยู่
เร็วเข้า sniper มันเล็งหัวกูแล้ว
ไป
ไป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 
ขึ้นดิขึ้นนั่งดิขึ้นนั่งขึ้นนั่ง
กูอยู่กูอยู่กูอยู่ไอ้เหี้ยมันไม่
ไอ้พวกนี้อยู่ไหนวะ
กูมาจุดสี่แล้ว
ไอ้เหี้ยไปไหนตีทำเหี้ยอะไรเราเอาแค่ E กับ
โดน
F พอ E กับ
กูโดนลากไป
D พอแล้ว โอเค
ดูชอบใส่
เราก็ปู๊
โอ้ยตูตูตูโอ้ย
โอ้ย
ซ้ายซ้าย รถถัง
ไอ้เหี้ยผ่านแล้วโอ้
ว้า แตกเป็นจุน
บันไซไอ้ กูยิงเครื่องบินใช้ยิงรถถังไม่ได้เหรอ
จะแย่แล้วมึงเอามายิงรถถังเนี่ยนะ
มันยิงไม่เข้าเลยเหี้ย
โดน
จะเข้าให้มึงมาไล่ยิงรถเครื่องบินอ่ะ สองคันสองคันมันมีสองคัน
เอา Tiger ก่อนไหม Tiger ก่อน
ไอ้กู
กระสุนก็หมดอ่ะ
ไปรอ
โอ้
โอ้ย ได้ป่าวะ ได้ได้
เฮ้ยบนหอคอยบนหอคอยบนหอคอย
เฮ้ยขอคอย
ว่ามีอะไรแล้วอ่ะ
โอ้โหแม่งยิงติดไม้แม่งเอ้ยหอคอย
คอยคอย
ยาไปนอน
ไปคิวไปคิว
อยู่ข้างในหอคอยเต็มเลยประมาณ
หอคอยตายยังบนหอคอยบนหอคอย
สี่คนมั้ง
ไอ้เบ้เราต้อง
ตีหนึ่งเลย
รถถังซ้าย
วิ่งชาร์จ
ใช่ โอ้โหรถถังยิง
ชาร์จ
โอ้โห
ชาร์จ
เอ้ย
นั่นแหละ สวย
ไม่ฟังไม่พัง
พังปะ
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังไอ้เหี้ยรถเอ้ย
มันโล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 
ตายเขาตายเขาตายแล้วเกิดกูเอาเฉย
เดี๋ยวละ ชุบด้วยวะ
เฮ้ยไม่เห็นกูยังไงวะ
ชุบเลย
มันมี sniper มี sniper
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ โอ้ปล่อยเลย
ไม่
โอ้ยยังไม่กัด
โลมากโลมากตัวนั้นตายยังวะ มังแดงยังไม่ตายฆ่าแม่ง
ทางนี้มีตัวหนึ่ง อุ้ยระเบิด
sniper sniper
สวย
ร่วง
สวยสวยสวย
ยิงละ รถถังคันเดียว
มีทีม
ระเบิด
ชาร์จ ออกกับพังแล้วดีกว่า
โอ้ยโอ้ย เกิดที่อะไรขึ้นตาย โอ้โหนี่เดียว
อุ้ย
อย่าเพิ่งตายกันนะยื้อไว้
ว้า
ยื้อกันไว้นะอย่าเพิ่งตายนะ
ไม่ได้ว่ะ
โอ้ย
ยังมีเหลือไหม
กูอยู่ตรงหน้ารถถังเลย
ปิงโอ
มีเหลือไหม้
ไอ้พวกนี้กันลิกันลิกัน
ปิงวะ
มาเกิดมาเกิดมา
เกิดกูยังอยู่
พื้นขวาเต็มเลยดิ
เกิดแล้ว
กูนี่เสียงรถถังนี่รถถังอยู่นี่รถถังนี่
เฮ้ยนี่ไงจังหวะนี้แหละจังหวะธรรมชาติ รถกู
เร็วดิ
รถกู พังแล้ว
โอ้ยอดแทงเลย
โอ้
เติม
อดแทงเลยอุ้ย
โหทั้งโหเต็มเลยที่ในบ้านเลย
เออ
มันนอนอยู่ตรงนั้น
ไหนมันอยู่ไหนวะ
เออกูยิงแล้วอ่ะมันไม่ตายวะไอ้เหี้ย
มันนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนวะโอเคกูชุบเลยแล้วกัน
ไอ้ผู้
มองไม่เห็นเลย
ชุบไปนั่นก่อน
ชุบเลยชุบหมดอะ
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอ้ยเอาว่ะ
โอ้โห
โอ้
เหี้ยต้องหมดเลยสามตัว
โห รถถังสองคัน
ตูมไทเกอร์
ดูดิไทย
กูไทเกอร์สองไทเกอร์แล้วก็ตูมไทเกอร์ มันยืนคู่กันเลยเนี่ย
ตายหมดเลย
บนหอ
บนหอ
ขาดหมดเลย
ยิงจรวดขึ้นอัดหอยหน่อย
รวม
สวย
จองรถถังนะ
สไนเปอร์โอ้ ไอ้เหี้ยเนาะไม่ยังเห็นกูอีก
ถ้าเกิดพวกกูได้
เดี๋ยวเข้าใจได้ไอ้เหี้ยกูยิงเปิดจุดอยู่
ปุริพัฒน์ระวังซ้าย
โอ้โห
โอ้
ตายไป
อยู่ในหอบนหอ
โอเคเจอ
โห
หอสองตัวไอ้เหี้ย
กูวิ่งออกมากูเจอบนหออีกไอ้ที่เอ้ย
ว่าเราหาที่เกิดใหม่
เกิดกูเกิดกูเกิด
โอเค
โอเค เฮ้ย มีเสียงคนวิ่ง
กูเคลียร์บนหอก่อน
มาไงโอ้ยเอาไป
เฮ้ยแต่ว่า
อย่าเพิ่งตายนะ
โอ้โห
โอ้โหทำไมไม่ตายวะ
แม่งนิดเดียวเอง แค่นัดเดียว
ทำไมรถถังเรามันไม่เข้าสักทีวะไอ้เหี้ยรอคุยอะไรกันอยู่เนี่ย
อ๋อโอเคพอดียังไม่ตายเอ้ยอันนั้นไม่ตาย
เหี้ยตัว
ใช่
อุ้ยเอ้าโอ้โอ้
นอนเหรอเจอกู
โอ้ย
ระยะนี้โดนแน่นอน
ชุด
เดี๋ยวกู sniper ล่อมันหอให้แป๊บนึง
วิ่งมาวิ่งคนวิ่งมา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หัวร่วงหนึ่งเหลือมีป่ะดู
ขอตายแล้ว
นี่
ดีๆนะดูดีๆมี ข้างหลังเรามีโอ๊ย
มี มายังจะชุบกันอยู่โอ้โห
มีอีกยังมีอีก มานอนที่พื้น
ในบ้านก็มี
พื้นตายยังวะ
มันชุบเพื่อนบนหออยู่มันชุบเพื่อนบนหออยู่กูยิงไปสองนัด
ชุบหน่อย
โอเค
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
เร็วเร็ว
พยายามอยู่
เร็วเร็วมันไอ้บนหอมันจะขึ้นได้แล้ว
เร็ว
ชุบเลยชุบเลยเดี๋ยวกูยิงบนหอ
เร็วมา
บอลเจ็บหอเจ็บหอเจ็บไปเหี้ยเลย
คือสนับสนุน sniper ซะหน่อยเหี้ยกูไม่ทำเหี้ยเลยกูตายอีกแล้ว ไอ้เหี้ยปืนพลที่มันวิ่งรอบบ้านเราโคตรเหี้ยแล้วไม่ตายแล้วดี
เออ
แม่งไม่ตายสักทีเหี้ยมันจะถึกไปไหนวะไอ้สัตว์กูยิงตั้งเยอะ
แบบไม่ reload ไม่ reload สักหน่อยแบบเป็นช่วยให้ reload อะไรเงี้ย
เออ แม่งแบบ กูไม่รู้จะพูดยังไงเลยเหี้ย
แล้วไปหากูไม่เจอเลยนะไอ้คนที่มึงโดนยิงกันอ่ะ
เออ
<laughs> มันเหมือนมันหากู
เออใช่
เออ
อยู่แต่ว่าเอ้ย
มันวิ่งรอบบ้านหาไม่เจอ
กูโดนเลยวะกูโดนเลยวะ
เออ
กูเดินวนอย่างเงี้ย
แม่งโดนเติมไฟ
เออกูก็นอนนิ่งเลย
<chuckles>
อ่ะกูเป็น support เหมือนเดิม กูเล่นนี่ก็ได้ เฮ้ยรถถัง กูเล่นต่อต้านอากาศยานแล้วกัน
เหมือนเดิม
มึงไปลุยกันเลยเพื่อน
อืม <laughs> เอามีดมาไล่แทง
อุ้ย ตัวปิวเลย
อุ้ย <laughs> ระวังรถนะรถถัง
ใช่เหรอ
โอ้แล้ว
เออรถถังไอ้เหี้ยอยู่ดีกูโดนยิงเนี่ย
อุ้ย กูขึ้นสมาธิเนี่ยกูเก็บจ้าเราเก็บแล้ว
แต้ม
อ้าวขึ้นปิวเลย
ไม่ค่อยดีเลย
อุ้ย อุ้ยอะไรวะ
แล้วของมึงอ่ะ
ชนเออ ตาย
ดูฟรีอะไม่ได้หรอ ต้องเป่า แบบ
เออเอาโดนแทงหลัง้
โอ ย
ไอ้สัตว์แม่งวิ่งอย่างเงียบเลย
จะเอตัวเอง
ป่านยามตั้งนานตัวเอง
โอ้ยอ๋อนั่น
นั่งบินเลย เท่ เกิดเลยเกิดเลย
เออก็ไปดีไหมไหนๆก็มีคนไปซีแล้ว
ไม่ดีเหรอ่ะ
เออ
มุ่งหน้า
ได้
มุ่งหน้าตรงสู่ดี
เราได้บอกกระจายคนไปดีกัน ให้แบบว่าสกอตติเขาไปดีซี
ว้าว
โอ้ตูม <laughs>
อะไรวะเออ the fuck
หนูไปเอฟดีวะ ก็ดีก่อนกันช่วยเพื่อน
เอาดีกว่าดีใกล้สุด
โอเครับทราบ
ในมุมนี้นี่หว่าที่เรา ยิงสอยศัตรูกัน <laughs> แต่เรา
เออนี่แหละนี่แหละ
เป็นฝั่งตรงข้ามแทน
เพื่อนเราเข้าไปยังวะมันไม่น่ามี
โดนนี่
มึงว่าขึ้นเนินนี้ได้ปะ
มีรถถังด้วยระวังจะดี
กูก็ได้
มีผิดโปรนะ กูเห็นกูแล้วกูดิ
เจ็บแม่
ตายไปเฮียโดน
ข้างหลังกู
อุ้ย ป่าM1 การแลนวะ
โอ้เฉียดชิบหายแล้ว วู้
บริช่วยกูด้วยใช่ได้ตอน
จุบได้ปะ ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไม่เห็นนะ
อ้าว
โอ้โห
ไม่เห็นกูจงไม่เห็นกู
ผมจะไม่เห็นผมจะไม่เห็นขอไม่ใช่ปืนใหญ่ก็พอ
เอ้ยเอ้ยรอดโอเค
โอเค มันหมดแล้วอ่ะ
เห็นเลย
ต้องคามิคาเซ่ คนเต็มเลยคนเต็มเลยคนเต็มเลย
ก็นั่ง โอ้ยโอ้โห
มีที่ไหนวะ
ไม่ตายดิ <laughs>
เครื่องบินเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยกูตายเฮียพ่อ
มันไฟเฮีย
ขับเพื่อไอ้นี่เลย เรือถังกำลังวิ่งไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วยเต็มเลยกูหนีก่อนแล้วกันนะ
เรือถังกำลังขึ้นไปฐานดีฐานดี
นี่เลยนี่เลย
ไปอยู่ไปอยู่
กูหนีละ
เฮ้ยรถถัง
ว้า ไอ้เหี้ยมันทำไมมันผ่านมาทางนี้วะ
ต่อหน้าต่อตา
เดี๋ยวกูไปช่วยดีที่หลังนะ
ตายหนึ่งคนตาย
โอ้ยกูเกือบโดน
คนตาย โอ้ sniper
กูขอหนีแป๊บนึง
อย่าละ
เฉย
ลงหนีกัน
เกือบแล้วจะถึงแล้วเมื่อกี้นี้น่าจะชาร์จรอเลย
กูตาย
นี่รถถัง
กูขอหนีแป๊บนึง
คนตาย ตายไอ้เหี้ยโดนกู
เดี๋ยวกลับขึ้นมาใหม่เดี๋ยวกูกลับขึ้นมาใหม่
เอ้ยใครอยู่ข้างบนเดี๋ยวเพิ่งนะใครอยู่ฐานดีอ่ะ
โดนกูสอยโดนกูสอยไอ้เหี้ยโดนกูสอยไอ้เหี้ยคนอะ <laughs>
กูกำลังกลับขึ้นไปกูกำลังกลับขึ้นไป
นั้นขอเกิ
มาเร็วมา
รถถังรถถัง
บนบ้าน
ว้า
จะวัดเหรอไปช่วยอยู่
อยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังก็ตายแล้ว ตรงรถถังกูอ่ะมันวิ่งเข้ามาในบ้าน
เห็นละ
โอเคสวย
แล้วกูมาตายกู แล้วกูมาตายคนนี้ได้ไง
ตายแล้ว
ช่วยที
สวย
เอ้ยกูแล้วกูจะขึ้นไปช่วยยังไงวะเนี่ย
ขึ้นได้ไหม ช่วยได้ปะหาทางขึ้นได้หน่อย
ไอ้เหี้ย คือ เออ
ตรงนี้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 โดดได้ไหมโดดได้ไหม
กูขึ้นไม่ได้
เร็ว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 
ไอ้เหี้ยมันขึ้นไม่ได้
วิ่งอยู่
โดด
แล้วทำไม คือแล้วทำไมสภาพไอ้เปรมมันถึงขึ้นไปตายบนนั้นได้วะคืออะไรโดน
ไปไม่ได้มันไม่ถึง
ไม่ไหวแล้ว
รถถังยิง โดนรถถังยิงแล้วกระเด็นเหรอหรือเหี้ยอะไรวะ
เออน่าจะกระเด็นขึ้นไป
เอ็ม โอ้ <laughs>
ไม่ทันไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาซีกันมันที่กูอยู่อ่ะนอไอ
โอ้ย
โดนเหี้ยละ
เอ๊ะขวาเปปะ
ไปหนึ่งโดนจากไหนเมื่อกี้
ใช่
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอเคจากซ้าย
ซ้าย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 
เกิดมึงไม่ได้วะเกิดมึงไม่ได้วะ
สโมกก่อนเลย
เชฟ
กูจะพังแล้วเฮีย
กูกดทางกูทางกูเปิดไกลด้วย
แป๊บนึง กูขอไป
โอ้ย
ต้องไปเติมที่ไหนนะเติมกระสุนที่ไหนที่
เครื่องบินทิ้งระเบิดใส่กู
ฐานดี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 นี่เลย
ฐานหรือที่ฐานตุ้ง อ๋อโอเคโอเค มันต้องไปเติมอะไรยังไงวะ
โอ้ย
ไปตรงเห็นไหมมันจะมีมันเหมือนรูปอะไรทุกอย่างอ่ะมึงเติมเลย
โอเคเห็นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไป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 
โดน
เดี๋ยวครับซ่อมให้ซ่อมให้กูซ่อมให้อยู่
ซ่อมเลยซ่อมเลยได้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวกูช่วย engineer สองคนเลย
โดนไปนัดหนึ่ง
ลงเลย
เอา sniper เด้อ
เฮ้ย
โอ้ โอ้ย
แย่ละทางอ่ะ
โอ้
รีแพร์เลย
ไอ้บนไอ้นี่เสาสัญญาณอะไอ้เสาสัญญาณดาวเทียมอะ
โอ้ย ว้า
โอ้โหโอเค
ดาวเทียมมี sniper
โหรีคอน
โดนแต่ไม่ตาย
ระยะดีอะนะ
<chuckles> ชุบชุบชุบได้ปะคนนี้ <chuckles>
ทันไว้ทนไว้นนท์
กลัวรถถังบังเลย
ช่วยด้วย
มึงกันหน่อยมึงกดควันหน่อยดิกดควันกดควันกดควัน
<chuckles> เอาควายกูกดไปแล้วเอากูกดได้อีกนี่หว่าโอเค
เออ ขอบคุณ
ไม่นะมันเติมยังไงต้องเดินเข้าไปใกล้หรือต้องอะไรยังไงนะ
ตรงใกล้ๆแล้วกด X
กด X อะโอเค resupply อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว อย่าบังเลย
โอ้
แล้วเต็มเลยกระสุนได้เต็มเลย
อีกแล้ว
มันได้ทุกจุดเลยว่าที่เรายึดได้
ว้า
โอ้เดี๋ยวระเบิด
ไม่ บางที่มีบางที่ไม่มี
อ๋อโอ้โหโอเค
ช่วยด้วยเปม
แย่ละ
บางที่มีบางที่ไม่มีช่วยด้วยกูร่วงกันแล้ว
เอ้ย นี่ตายแล้วเกิดในรถบนรถถังกูได้ปะ
ได้
มันไม่ได้รถถังอะ
เกิดได้เกิดได้เกิดได้
เดี๋ยวเราไปช่วยกูหน่อย
เกิดแล้ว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 
เราไปช่วยกูหน่อย
มาแล้ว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 
มีคนอยู่บนขวา
กดควัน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 
กดแล้วกดแล้วเออ กี่ทางเนี่ยกูโดนทุกทาง
โอ้โห เครื่องบินทิ้งระเบิดกูอีก
เมื่อกี้กูโดนทุกทางเลยสัตว์เนี่ยทุกทาง
ไอ้เหี้ยคนเล่นเครื่องบินได้นี่โคตรโคตรเจ๋งเลย